เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอุ้ย โอ้โหแล้วนอนโอ้โหจะนอนนี่เลยไหมเนี่ยแม่ โอเคครับที่ช่วงที่เกมเราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเรื่องของง่อก๊ก part ที่ 13 นะครับ
孫中坊、
ลุย
この天下を新たなものとせん。
เราจะเล่นซุนกวนครับ ทหารหยิบมือหนึ่ง สีฟ้านะฝั่งโจผี เย้ หน้าเป็นดินน้ำมันใช่ ลุย นี่เกม 2014 แน่ปะเนี่ย โอเคเกมเก่าบ่นมาอ้าวเงาเพิ่งโผล่ สีแดงนี่ฝั่งเรานะสีฟ้านะฝั่งนู้น
義軍
กองทัพปุนโกะเคลื่อนไหวแล้วขอรับ
動き出しました。ああ、見えている。
ไข่เล่า มากันแล้วกระจิ๋วเดีย
曹丕、
โจผี
ここで雌雄を決してやると言わんばかり。
เขาคงจะอยากล้างแค้นมาก
はっ。
เฮ้ย มีกระไดไว้ทำไมอ่ะเอาไว้ขึ้นอย่างเดียวอ่ะทำไมไม่ปีนกระไดลงอะวะเอากระไดออกไปเลยก็ได้กระโดดขึ้นกระโดดลงเอา
あれは
<laughs> นั่นคือปราสาท
戦のための城。
ที่สร้างขึ้นเพื่อทำสงคราม
厚く
กำแพงแข็งแกร่งสูงและหนัก
高く硬い。
และใหญ่หมายถึงตัวมันนะ
計略や策
<laughs> กับดักเลข
待
เหลี่ยมย่อมมีอยู่ภายใน
うん。かつての合皮攻め以上の激戦となろうな。
การต่อสู้นี้คงจะดูเดือดยิ่งกว่าที่เหอเฟย
巨匠に潜ませた者らの報告によれば、
สายลับของข้าที่ส่งไปอูตง
巨匠から
รายงานว่ากำลังเสริม
この地へ向けて増援が動いた。
ถูกส่งมาที่นี่ขอรับ
後続を断ち勝つ
เราจึงต้องสกัดพวกนั้นและเข้ายึดปราสาท
ええ。
ใช่
ですが、
เราต้องเผชิญกับกำลังพลที่น้อยกว่าเหมือนกับเช่นเคย
こちらの兵数も十分とは言えません。一人二人分、三人分、
เราคงต้องจัดการสัก 2-3 คน
五人分の働きをしなければ
หากยังมีหวังในชัยชนะ
勝機は薄いでしょう。ならば問題あるまい。
ถ้างั้นก็ไม่มีปัญหา
我が将兵は
กองทัพของเราแต่ละคน
いずれも一騎当千の猛者ばかりだ。
มีค่าเท่ากับศัตรูนับพัน อะไรจะ มั่นใจเพียงนั้น
皆、
ทุกท่าน
この戦こそが決戦と思え。
นี่คือ นี่อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายการปราบปรามวุนโกะ
簒奪者たる曹魏を打ち倒し、孫呉の天下を勝ち取るのだ。
เพื่อยึดดินแดนให้ง่อก๊ก ขอรับนายท่าน โอเคซื้อดาบก่อน แย่ มีอยู่แล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย เอามีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่อันไหนวะ อันไหนนะที่ซื้อมาใหม่ อันนี้ดีกว่าโอเค ลุยเลยทหารเปิดประตูให้ข้า ขอรับ
この地にて
มา
葬儀の息の根を止める。全軍
ว่าไงล่ะครับพี่มีอยู่4ตัวเฝ้าประตูเปิดนะบัตรนี้
門を突破するために勝者を用意します。
ร้อย
城門前の拠点を抑えましょう。
เปิดเลย เปิดเลย
この戦
วิ่งไปไหนนักหนาล่ะ
必ずや勝ってみせる。
วิ่งมาซกอยู่ได้เอาดูมัน
私に力を。
เอามาแล้ว จ้าฟาดฟาดมีระเบิดปิดท้ายด้วยเอาดิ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  กันเก่ง ได้เลยเจอขวานจามหัวหน่อยไม่ต้อง เอ้ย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 ย่า มา ไม่โดน Level up ด้วย
敵将討ち取ったり。
เรียบร้อย โอเค จุดหนึ่งอยู่ตรงนู้น วิ่งไปไหนกันนะรอด้วยรอด้วย คนเฝ้าประตู เรื่องของแกแล้วกัน ในเมื่อประตูมันเปิดอยู่แล้วนี่นะ
ここで決める。
โหไฟท่วมจอ ดาบใหญ่มันเอาไว้กันจริงๆแล้ว เรียบร้อย ชนะแล้วยังจะมาพูดมาก
討ち取ったり。
โอเค ไหนต่อ ลงไปลงไป
拠点は抑えましたね。
ลงไปลงไปลงไป
では勝者で門を打ち破りましょう。
มันจะเปิดไหมประตูเนี่ยฮะ มาเว้ยเพียบ
から先には通さない。俺たちの覚悟を受けてみろ。
เอา เข้ามา เข้ามา
なんとも勇ましき戦ぶり。
โอ้ยโดนอะไรวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง จ้า เอาได้เอาไม่โดน มาแล้วเว้ย เปิดโอ้โหมันมีกับดักด้วย
そのような兵器通用しないぞ。
หมอนี่มันร้ายกาจ จ้า
なるほど。勝者への備えは万全です。
ไปไหนแล้วอ้าวพังแล้วเหรอโถ่เอ้ย
正面からの突破はかなり厳しいです。では
ฮ่า
二方から城を攻めます。
อะไรแล้วลงไปที่
殿は西を、私と周隊殿は東へ向かいましょう。
สีแดงสีฟ้าดูไม่รู้เรื่องกันแหละ ตรงนู้นมันมีอะไร
後退した者に生きる資格はない。
มา
覚悟して戦え。行くぞ。
มา
今こそ敵の要所を叩く。
โอ้โหวิ่งกระช้า เปิดแล้วเว้ยไอ้ตรงนู้นก็เปิดนี่มา ได้เลยเคลียร์อันนี้แป๊บหนึ่ง มาแล้วความตายมาเยือนเราไว้
戦を知らぬ素人と見える。
มีโล่ โล่ โล่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอุ้ย โอ้โหแล้วนอนโอ้โหจะนอนนี่เลยไหมเนี่ยแม่ นอนซะ นึกว่าจะไม่กลับบ้านอยู่นี่ไปเลยไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคจุดต่อไป ตรงนู้น จะไปช่วยก่อน เอ้ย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  ไปตรงนั้นไว้ก่อน นะตามมาพักพวก มาจุกกระจุกอะไรกันอยู่ตรงนี้หรอ นู่นตรงนู้นนู่นมีทหารคอยจัดการอยู่ ประตูนี้มันเปิดไม่ได้นะตัดโซ่ไม่ได้เหรอ แม่เห็น พลังเหนือมนุษย์กันทุกคนเลยนะตัดโซ่แค่นี้ทำไม่ได้หรือไง โอเค เข้าปราสาทให้ได้ ตอนนี้ยังอยู่นอกปราสาทอยู่นะ ตามมาโอ้โหเพียบเลยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยยะ
我が自由で
อาจารย์
お見事。
มาได้มาได้มาได้เอ้ย ทำอะไรทำอะไร เรียบร้อยอะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าเอ้ยไม่โดน ลุยตรงนี้ต่อเลยแล้วกัน ตรงนู้นไว้ที่หลัง ตรงนี้ก็เข้าได้เหมือนกันละมั้ง คิดว่านะ มันเดินเดินหยุดหยุดทำไมเนี่ยเอาชุดพึ่งโผล่ นี่ไงคนเฝ้าประตู ถ้าเราเข้าตรงนี้ไปก็ได้ แล้วประตูก็จะเปิดใช่ไหมโอ้ย ใครมันจิ้มวะเมื่อกี้เนี่ย ร้อยประตูเปิดมา บาย โอ้ หลบไปหลบไป เย้ย โอเค โอ้ยโอ้โหกระเด็นไกลมาก โอ้โหกระเด็นไกลจัด ไกลเกิน เออ ลุกลุก โอ้ยโอ้โหไม่ถึงที่ฝั่งสักที
手合わせ願います。
อยากเผากันแล้วใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ งัดจิ้ม จิ้มเข้าไป จ้า จ้า เอา ทำอะไรแล้วงัดจิน โอเคหวังว่าไฟจะหยุดแล้วนะไฟเย้ยเย้ย ยังไม่เปิดเหรอ แล้วโอเค เราต้องขึ้นข้างบนโน้น มาแล้วโอ้โหสีเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนโทน ทำไมมันดูมืดๆวะเนี่ยมีให้ปรับ สว่างกว่านี้ไหม เพลง นี่ไง ให้มันสว่างสว่างหน่อย มืดเกิน เฮ้ยเอาวะ damage อุ้ย บ้าอยู่ดีก็โผล่มา ห้องกับดักอย่างนั้นเหรอ คิดว่าแค่นี้จะหยุดข้าได้หรือไง โอ้ยโดนอะไรวะอย่ามาจิ้มหลังเลย จิ้มอยู่ได้ น่ารำคาญจริง มา โอ้ย มีกับดักด้วย
現れたようです。
จบ ไปไงวะเนี่ย โอเคได้อยู่
ダメだ。風が強くて進めねえ。
ใจเย็นๆเดี๋ยวไม่ตายหรอกแค่นี้ทนได้ ชิวๆสบายๆนะ ไหนตรงนี้ใครเป็นคนอยู่วะ ฮ่าฮ่าที่ลูกตุ้มยักษ์ โลเยอะนัก เกลี้ยง ยังเหลืออีกเหรอ ได้ดี เก่ง เรื่องกันเนี่ยขอให้บอก เอาตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกี่ยง เฮ้ยยา มากันช้านิด โอเคเรื่องนี้ต่อ อุตตดี ว่าไงว่าไงพวก เฮ้ย ลงไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะมีทหารคอยให้ข้าอยู่ประปราย นะโอเคมีคนเฝ้าประตูแสดงว่าเข้าได้ แค่จัดการมาเท่านั้นประตูก็จะเปิดใช่ไหม นี่มันปราสาทแน่วะมันใหญ่ๆอย่างวะ ตรงนี้ใครครับลิเตียนเหรอ มา เรียบร้อยคุ้มบอกเลยคุ้มค่า นะ เดินตามหลังอะไรแล้ว โอ้ย เปิดประตูให้ข้า เดี๋ยวตรงนู้นมันเปิดนี่หว่าลืม เย่ เก็บมา ลุยเลย เอาวะเจอบอสละตืบบอสเลยปะล่ะไปดิ ไม่มีปัญหา ยังไง เฮ้ย โดนด้วยนี่เรา ทำอะไรทำอะไร ไม่โดนเอาโถเอ้ย เฮ้ยไม่โดนอีกอะ มันโดนไหมเนี่ยไม่ ถือไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยหรือไงวะ แหม ตามมา กินซาลาเปา2 ลูกอิ่มแป้ ไงโจผีอะไรเล่า อยากจะรับหน้าก่อนได้ดิมองอะไรไม่เห็นแล้วเว้ย
必死にここまでたどり着
อะไรโจผีอย่าพึ่ง
いだが強盗の虎よ、貴様はここで散るのだ。
โอ้ย เอาได้เอาได้ไปไป
孫権よ、私が相手をしてやる。
เอ้ย ปัดโถไว้ เย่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 ลาคอย
うん。この私に牙を。
เจ้ามีเขี้ยวเล็บอยู่สินะ
虎の名は
งั้นเจ้า ก็สมควรกับนามนั้นแล้ว
伊達ではなく。
そうとも、
ข้าดีใจที่เจ้าคิดเช่นนั้น
私は虎を継ぐ男。
ข้าคือทายาทของพยัคฆ์
貴様を食らい、
ข้าจะฉีกกระชากเจ้าเป็นชิ้นๆ
天下へと進むのだ。
และยึดครองดินแดนทั้งหมดนี้
思い上がるな。
อย่าก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเอง
この城は合皮ごとくれてやる。
ปราสาทแห่งนี้และเหอเฟยอาจจะเป็นของเจ้า
だが、
แต่ว่า
ここからが始まりだ。
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
何？
ว่าไงนะ พวกมันเพียบเลย โถย
まだこれほどの。
ยังมีทหารพวกนี้เหลืออีกเหรอถอยทัพ
え？
เอ๊ะ
ほう。ま、
ขอรับ
そうおっしゃるなら。
ถ้านั่นเป็นคำสั่งของท่าน
あがき、
จงคร่ำครวญและนับจำนวนคนตายต่อไปเถอะ
傷つき続けるがいい。それでも
หากเจ้า
食らいついてきたなら、
ยังเป็นศัตรูกับข้าอยู่
虎よ、
มาสิ
乱世の果てでまた会おう。
พยัคฆ์ผู้กล้าหาญ สู้กับข้าเมื่อความโกลาหลจบลง มาสิและแกถอยทำไมล่ะ
義はまだはるかに強大なのだ。
มุนโก้น่ะ ยังคงแข็งแกร่งมาก
この城一つ
ความแข็งแกร่งนั้น
戯れに捨てられるほど。
เพียงพอที่จะละทิ้งปราสาทแห่งนี้
だが
อย่างไรก็ตามพยัคฆ์จะไม่หยุดวิ่ง
虎はかける。託され
ไม่นานเท่าที่เจตนาอันแรงกล้าของเขาจะเผาไหม้
つないできた大志ある限り。戦い続けよう。
เราจะต่อสู้ต่อไป
野心と戦乱の耐える
ก้าวต่อไปด้วยความทะเยอทะยานและความโกลาหลจะพ่ายแพ้
その時まで。
孫権は全力をもって軍を進め、
ซุนกวนได้ใช้กำลังทั้งหมดเพื่อ
合肥新城に義軍を打ち破った。
ปรากฏตัวทางเหนือของวุนโกะที่ปราสาทเหอเฟย
これを受け、
ส่งผลให้กองทัพวุนโกะจำนวนมากถูกสกัดและถอยตัวออกไป
義軍の主力は揚州から撤退。孫呉の将士は平定された揚州の地に時の声を上げる。
เสียงโห่ร้องดังขึ้นภายใต้กองทหารของง่อก๊กในดินแดนที่ถูกยึดของแคว้นหยาง
しかし、曹魏にとってそれは
ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเพียงความพ่ายแพ้อันเล็กน้อยของกองทัพวุนโกะ
わずかな傷に過ぎなかった。強大な曹魏、
วุนโกะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เป็นอุปสรรคที่น่ากลัวและน่าเกรงขามที่สุดของง่อก๊กในการเอาชนะ
孫呉の前に立ちはだかるその壁は未だ高く厚い。あと幾度の勝利を重ねれば
พวกเขายังคงรวบรวมชัยชนะ
その命運を断てるのか。
พวกเขาจะยุติชะตากรรมของวุนโกะได้หรือไม่
戦乱の日々は続き、
วันแห่งความโกลาหลยังคงดำเนินต่อไปและระยะเวลาที่ทุกอย่างจะจบลงยังคงดูห่างไกล
その先にある時代は姿を見せない。しかし孫権は確信する。
ถึงอย่างนั้นซุนกวนก็ยังมีศรัทธาเสมอ
孫呉の将兵らのチームは
เขามั่นใจว่าความแข็งแกร่งของง่อก๊ก
必ずや曹魏を打ち破れると。
จะเพียงพอที่จะเอาชนะวุนโกะได้
父と兄に託された
ความทะเยอทะยานของพ่อและพี่ชายที่มอบให้เขา
志は必ずや天下へとたどり着けると。
ทำให้เขาสามารถรวบรวมแผ่นดินได้ในที่สุด
虎はかける。
พยัคฆ์กำลังคำรามด้วยความทะเยอทะยานของเขาที่จะมองไปยังอนาคต
ただひたすらに未来へと向かって。
พลังมันเหลือล้นมั้ง โอ้โห <laughs> เฮ้ยทหารเพียบเลย ลุยเลย อะไรเมื่อกี้ยังมันๆอยู่เลย นี่มาสงบนิ่ง ดังหินผา ตัว ปกติแล้วทหารเฝ้ายาเขามาลงข้างล่างแล้วไปอยู่ข้างบนดีวะ นะ กระบองสามท่อนเฮ้ยอย่า กันไม่ได้หรอก <laughs> มานี่เนี่ย รถกระแทกประตูเขาเรียกรถอะไรนะไอ้รถคันเนี้ย บุกเข้าไปเลย ทหารมันไม่เยอะแบบนี้บอกว่าตอนเล่นอ่ะ น่าจะมันแบบโคตรมัน มีคนเอาธนู ยิงเลย เฮีย ตระบุกอยู่ทุกมันเอาไว้ มา ซุนกวน นายท่าน
ああ、始めるか。
ถึงเวลาแล้ว สรุปคนนี้เขาเป็น ภรรยาของซุนกวนใช่ไหมหูยิ่นปู่นะครับ
代を重ね、
มาไกลถึงขนาดนี้
志をつなぎ、
แบกความฝันของคนรุ่นต่อรุ่น
託されし思いを胸に
ความทะเยอทะยานของประเทศ
ここまで。今
ตอนนี้
ここに全てを成し遂げる。
เราต้องทำมันให้เป็นจริง
進め、
บุกเข้าไป
赤き虎たちよ。
พยัคฆ์ทั้งหลาย
その総画で
เราจะฉีกกระชากยุคสมัยแห่งความโกลาหลให้เป็นชิ้นๆ
乱世を断つのだ。
จบแล้วนะครับ เรื่องของง่อก๊กนะครับ มันก็ยังไม่มีบทสรุปเหมือนเดิมนะดูเหมือนว่าภาคนี้มันจะเป็นแบบ คือยังไงอะให้เนื้อเรื่องมันไปเชื่อมกับภาคต่อไปแล้วมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมยังไม่ได้เล่นภาค9นะครับคือมันไม่ค่อยแมทกับ <laughs> รสนิยมเท่าไหร่นะไอ้ภาค9เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า หมายถึงเล่นภาคนี้จบก่อนนะยังมีอีก2อันมั้งที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ ไว้รอติดตามกันแล้วกันนะครับง่อก๊กนะครับจบไปแล้วนะครับในเรื่องของง่อก๊กเส้นทางของ พวกตระกูลซุนทั้งหลายนะครับก็สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับซุนเกี๋ยมแล้วก็เป็นพี่ชายของซุนกวนนะครับก็คือซุนเซ็กต่อมาก็เป็นน้องนะครับ ซุนกวนนั่นเองนะครับ และซุนกวนก็รวบรวมแผ่นดินนะครับทางเขตประเทศจีนนะภาคใต้นะรวบรวมได้ใหญ่พอสมควรนะเป็นสามขั้วอำนาจของ สามก๊กในช่วงสงครามนั้นเลยนะครับ โอเคก็ในเรื่องของง่อก๊กในประวัติศาสตร์รู้สึกว่าจะถูกพวกเล่าปี่นะครับล้างแค้นให้กับกวนอูนะครับโดนจัดการกันเกือบจะหมดนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับเขาก็ยังเป็นพันธมิตรกับเล่าปี่มั้งในเนื้อเรื่องนี้นะครับ แล้วมันก็ยังมีฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมยังไม่ได้หา มันเป็นฉากจบที่ทุกตัวละครในฝั่งเราไม่มีใครตายเลยมั้ง อย่างกำเหลงแล้วก็อีกคนหนึ่งใครวะ ไอ้นักวางกลยุทธ์เหมือนกันแล้วก็เจียวยี่ด้วยมั้ง โอเคงั้นก็ ในเรื่องของง่อก๊กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายต่อไปก็จะไปเล่นก๊กไหนรอติดตามกันแล้วกันนะ